สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่อง YouTube ประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับผม คุณผู้ชมครับคลิปนี้ผมมีเรื่องมาเล่าสู่ฟังครับผมในขั้นตอนการขัดยานะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะให้ดู ชิ้นงานที่ขัดเสร็จแล้วนะครับข้างหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ขัดนะครับผมฝั่งโน้นฝั่งโน้นยังไม่ได้ขัดนะครับขัดเฉพาะแค่ฝั่งนี้นะครับ สังเกตจาก ดวงไฟตรงนี้นะครับผม อันนี้คือขัดยา ด้วยยาขัดหยาบ นะครับผมของรอ สามหนึ่งศูนย์นะครับสามหนึ่งศูนย์ จริงยาขัดตัวนี้ก็เงาอยู่แล้วนะครับผมแต่วันนี้ผมจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องยาขัดนะครับผมเรื่องยาขัดความเงาอะไรพวกนี้ก็พี่ๆหลายท่านน่าจะรู้จักกับสรรพคุณนี้ดีอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงนี่ครับ <laughs> มันอะไรอีกเลยเนี่ย ผมใช้ใบนี้ขัดนะครับใบนี้คือ ใบขัดยานะครับผม อันนี้นะถ้าผมเรียกชื่อมันไม่ผิดมันน่าจะเป็นใบขัดเดนิมนะครับมันไม่ใช่ใบขนแกะนะครับผม มันเหมือนลักษณะเป็นผ้ายีนนะครับเป็นผ้ายีน เนี่ยครับผม ถ้าผมเรียกไม่ผิดนะมันคือใบขัดยาเดนิมนั่นแหละประมาณนี้นะครับมันก็จะเหมือนเป็นผ้ายีนนะครับ เอ่อใบใบปั่นตัวนี้นะครับผมได้ประสบการณ์มาจากพี่ พี่เบิร์ดพี่ช่างเบิร์ดที่อยู่รังสิตเดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซพี่เขาไว้นะครับซาสุเกะคุงอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละผมไปที่อู่เขานะครับแล้วเขาใบนี้มาให้ผมดูผมก็ว่ามันหน้าตาแปลกๆมันเอาไว้ทำอะไรเลยพี่นะครับผมก็เลยถามพี่เขาบอกว่า มันจะเอาไว้ขัดสี เนี่ยครับประโยชน์ของมันทำไมต้องใช้แบบนี้ล่ะทำไมไม่ใช้ใบขนแกะนะครับก็คือนะครับใบขัดเดนิมใบขัดใบขัดผ้ายีนแบบนี้นะครับผม ที่ผมให้คุณผู้ชมดูนะครับ มันจะไม่มีวงเส้นใบขนแกะเออนี่ไง <laughs> อันนี้คือประโยชน์ของมันนะครับดูจากดวงไฟนะครับ มันจะ ไม่ไม่ใช่ไม่มีแหละคือมีแต่มีน้อยมากนะครับอ่ารอยวงใบขนแกะนะครับที่เกิดเป็นวงริ้วแสงวงเส้นนะครับผมที่เกิดจากใบขนแกะใบนี้จะเข้ามาช่วยนะครับที่จริงเขาต้อง ลงขัดยาด้วยใบขนแกะก่อนนะครับแต่ว่า ผมอยากลองว่ามันขัดลบรอยกระดาษทรายได้ไหมนะครับก็ปรากฏว่าได้นะครับ แต่ว่าต้องไล่หลายเที่ยวหน่อยนะครับ ลบรอยกระดาษทรายได้แถม ได้ผิวที่ใสแบบนี้นะครับผมใช้เครื่องขัด ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับผมเครื่องขัดโรตารี่นะครับ ยี่ห้อโอกุระเก่าๆด้วยนะครับผม ฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้ขัดนะครับ ก็คือรูปกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย ไว้นะครับ ฝั่งโน้นก็คือขัดเสร็จแล้วนะครับ ก็คือใสปิ๊งเลยนะครับ นี่นะครับผม ใบขัดยาเดนิม ใบขัดผ้ายีน อันนี้ แปด นิ้วนะครับผมก็เท่าๆกับใบขนแกะนั่นแหละนะครับ ประโยชน์ของมันคือเอาไว้ลบ เส้นวงขนแกะ ขนแมวนะครับผมบนชิ้นงานนะครับ มันจะ ลบได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้เทียบกับระบบ ดี เอ ก็คงไม่ได้นะครับผมแต่ว่าเรียบเนียนกว่าใบขนแกะแน่นอนครับผม ผมโอเคครับสำหรับพี่น้องท่านไหนที่อยากซื้อหามาทดลองใช้นะครับ ที่ผมก็มีขายนะครับผมขายของอีกแล้วช่างหนุ่มโอ้ย <laughs> ใบนี้นะครับผมใบนี้นะครับราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่งอีก ห้าสิบ บาทก็คือรวมส่งด้วยก็คือ ห้าร้อย นั่นแหละนะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนที่เคยใช้อยู่แล้วนะครับ ก็ร่วมแชร์ประสบการณ์ได้นะครับผม อันนี้ผมก็ใช้ยังไม่นานเท่าไหร่นะครับ แต่ก็รู้ว่ามันประสิทธิภาพของมันก็คือลด ลดรอยวงวงริ้วแสงนะครับ รอยขนแมวที่เกิดจากใบขนแกะได้นะครับผม อันนี้คือประโยชน์ของเขานะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการมองหาตัวเลือกอุปกรณ์ใหม่ๆสำหรับ เสริมประสิทธิภาพงานให้ละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมมีจำหน่ายนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่งอีก ห้าสิบ บาทนะครับผมติดต่อใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ หรือว่าจะแอดไปที่เบอร์โทรนี้นะครับ เป็นไลน์ของผมด้วยนะครับผมโอเค ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปนี้ ฝากยาขัดรอสามหนึ่งศูนย์ด้วยนะครับผมแล้วก็ ใบขัดยาแผ่นยีน ใบขัดเดนิมนะครับ ใบขัดผ้ายีน แล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับผม โอเค ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ